สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องค่ะ ก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในยามเช้าแบบนี้ค่ะ ก็มาเช็คพลังงานให้กับทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูซิว่าความรู้สึกวันนี้นะคะ เป็นความรู้สึกแห่งความกระปรี้กระเป๋านะคะ การกระตือรือร้นนะคะ บางอย่างมันเหมือนกับว่าเป็น passion บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันรู้สึกว่ากำลังที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้น กำลังที่จะได้รับความชัดเจนกับอะไรบางอย่าง กำลังที่จะได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้อากาศจะดูอึมครึมนะคะ แต่ว่าพลังงานในความรู้สึกที่รับรู้ได้ทุกๆคนมีความสุขมากๆเลย อาจจะมีการรอคอยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ในบางเรื่อง แต่บางเรื่องก็มีข่าวดีๆเกิดขึ้น ทรายบางอย่างกำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังได้มีความสุขกับช่วงเวลาแห่งความรัก คุณกำลังได้มีความสุขกับการรักตัวเอง คุณกำลังได้มีความสุขกับการเติมเต็มตัวเองมากๆ และความสุขที่ตัวคุณเป็นนั้น คุณกำลังได้ดึงดูดค่ะ ความรักที่เป็น Two of Cups ความรักที่เป็น Soul Connection ของใครบางคนที่กำลังกลับเข้ามานะคะ หรือว่ากำลังที่จะได้พบเจอกันนั่นเองค่ะพลังงานของทุกคนวันนี้บอกเลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องราวของการได้เหมือนกับมีพลังงานความรู้สึกของการจินตนาการนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของการแบบอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อยากมีความสวยความงามมากขึ้น หรือว่าแบบเอ๊ะยุ่งกับตัวเองมากเลยเหนื่อยกับตัวเองมากๆเลยในช่วงนี้จะทำยังไงดี มีความท้อมีความเหนื่อย มีความฝัน มีความคิดเยอะแยะมากมาย หรือว่าคุณอาจจะฝันอะไรแปลกๆฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างฝันเกี่ยวกับ บางท่านอาจจะฝันเกี่ยวกับสัตว์นะคะ หรือว่างูนะคะ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ หรือว่าบางท่านกำลังเกิดอาการล้าท้อเหนื่อยในชีวิตค่ะ ไม่เศร้านานนะคะ ถึงแม้ว่าใจเราจะเศร้าก็ตามค่ะ หาวิธีผ่อนคลายให้ตัวเอง ไม่ท้อใจไม่ต่อว่านะคะ ในพลังงานของตัวคุณเอง ให้คุณได้รับรู้แล้วก็รู้สึกว่าขอบคุณนะ ขอบคุณตัวเองที่คุณมีวันนี้ ที่คุณได้ผ่านสิ่งนั้นมาได้ แล้วก็ขอบคุณตัวเรานะคะว่าจะต้องฮึบสู้ต่อไปให้ได้ มันจะต้องผ่านไป เหตุการณ์นี้มันจะทำให้คุณผ่านไป มันจะทำให้คุณได้เข้มแข็งมากขึ้น มันจะทำให้คุณได้เติบโตมากขึ้น มันจะทำให้คุณได้ตัดสินใจว่าเรื่องราวบางเรื่องในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น มันจะไม่มีอะไรที่ซ้ำซ้อน มันจะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นเหมือนเดิมนะคะ พลังงานของทุกคนในวันนี้เป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ กำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ในช่วง 2-3 วันนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้น 10 ไม้เท้า ความเหนื่อยล้า ความ ทะเยอทะยานบางอย่างที่กำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่า คุณจะไปถึงเส้นชัยคุณแล้วนะ ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรที่เป็นก้อนใหญ่ อะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ของคุณ คุณจะไปถึงเป้าหมายละ จะไปถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ารอคอย อดทนหน่อยนะ ฮึบพลังขึ้นมานะ สู้ขึ้นมานะ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพราะความฝันของคุณมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน เพราะตอนนี้คุณทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ถึงแม้จะล้าอย่างที่บอกค่ะ ล้าท้อ มีภาระที่ต้องแบกรับ มีภาระที่ต้องจัดการ มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเจ็บปวด มีบางสิ่งบางอย่างที่บั่นทอนจิตใจ บั่นทอนร่างกาย บั่นทอนความรู้สึก แต่ฮึบพลังขึ้นมา เพราะสิ่งที่คุณกำลังไขว่คว้า สิ่งที่คุณกำลังทำ สิ่งที่คุณกำลัง มีเป้าหมายในตัวเองอ่ะ มันต้องใช้กำลังใจพลังใจเพื่อก้าวเข้าสู่สิ่งนั้นไปให้ได้ เพื่อผ่านอุปสรรคเรื่องราวที่เกิดขึ้นณตอนนี้เวลานี้ไปให้ได้ คุณกำลังมีอะไรที่ถึงจุดหมายแล้ว ที่ถึงเป้าหมายแล้วอะค่ะ มันรู้สึกเซอร์ไพรส์มากกว่า มันรู้สึกดีกว่า มันรู้สึกมีความสุขมากกว่า มันมีพลังงานดีๆมากกว่านั่นเองนะคะ ลุกขึ้นมานะคะ ฮึบๆขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ The Hierophant เพราะคุณเป็นได้มากกว่า ที่คุณฝันไว้ ที่คุณมีความหวังไว้นั่นเองค่ะ นี่คือ การได้ รับนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ที่ใหญ่มากขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายธุรกิจหน้าที่การงานที่ใหญ่มากขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ได้อนาคตที่ดีกว่ามากขึ้น คุณกำลังมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆในตัวเอง คุณกำลังได้พรีเซนต์ชีวิตของตัวคุณเอง เพื่อก้าวเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ในชีวิต ความยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน ได้มาจากสิ่งที่ทำ บางท่านท้อเหลือเกิน เหนื่อยใจเหลือเกิน ล้าเหลือเกิน แต่ถ้ามีความรู้สึกแบบนั้น ขอให้เชื่อมั่นว่าบางอย่างกำลังส่งพลังให้คุณได้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังที่จะดลบันดาลแล้วก็ปกป้องคุ้มครองให้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่ง บางท่านมีเกณฑ์ที่จะแบบ ถึงเวลาที่จะวางแผนตารางงานของตัวเองสักทีนึง เพื่อที่จะเดินทางไกล หรือว่าไปสู่ในเรื่องของการทำบุญทำทาน ปล่อยจิต ปล่อยใจให้ว่างๆ ทำสมาธิอยู่กับธรรมชาติ สมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิก็ได้ค่ะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสัตว์เลี้ยง อยู่กับการ กวาดบ้านถูบ้าน ซักผ้า ด้วยมือเราเองแบบนี้จัดตู้เสื้อผ้าใหม่ โละอะไรเก่าๆออกไปนะคะ คลี่คลายอะไรที่มันใหม่ๆดีกว่านะคะ คลี่คลายอะไรเดิมๆเพื่อส่งเสริมอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเรา คือบางท่านมีเกณฑ์ได้เกิดการ พบเจอกับความรักที่เป็น spiritual connection พบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่มันถึงจุดเริ่มต้นของการ ได้วางแผนอนาคตร่วมกันว่าจะเป็นยังไงดีจะโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยจะเดินทางไปในทิศทางไหนอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนกับว่าวางแผนอนาคตมีความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตจริงๆแต่บางท่านกำลังได้งานได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตที่ยิ่งใหญ่มากๆในชีวิตของคุณเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณขอไว้สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้กำลังเป็นจริงขอให้เชื่อมั่นใน DY ในตัวตนของคุณสลัดพลังงานเก่าๆลบๆด้านมืดออกไปนะคะส่งเสริมพลังงานใหม่ในตัวตนของคุณขึ้นมา เหมือนกับว่าในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลบันดาลปกป้องคุ้มครองให้คุณได้คิดในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีขอบคุณตัวเองรักตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองแล้วก็ให้เกียรติตัวเองเพราะว่าคุณกำลังเจอสิ่งที่คุณได้รักแล้วก็เคารพในเกียรติของคุณมากๆค่ะคุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของข่าวดีอะข่าวดีในทุกอย่างเลยนะคะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจได้รับข่าวดีได้รับความกระจ่างความชัดเจนความเข้าใจอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ say yes กับบางสิ่งอย่างที่คุณรอคอยเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปนี้คุณ say yes ขอบคุณชีวิตตัวคุณเองเหลือเกินเพราะว่ากำลังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนคุณกำลังที่จะได้รับการได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานคุณกำลังได้ชัยชนะในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็การเติบโตในชีวิตคุณกำลังมีเกณฑ์ได้สละโสดตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหม่กว่านะคะสละโสด ในที่นี้กับคนที่เป็น คู่ชีวิตจริงๆคอมมิตเมนต์กันจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าคุณกำลังมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจกับอะไรเดิมๆเก่าๆทิ้งไปค่ะ คือคุณกำลังได้สิ่งที่คุณพยายามแล้วก็พากเพียรมานะคะ นี่คือหนึ่งดาบคือบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อมันเหมือนกับว่าการรอคอยนั้นนะมันกำลังจะมาถึงจุดเริ่มต้นใหม่ๆแล้วแล้วก็จุดเปลี่ยนใหม่ๆแล้วด้วยเช่นกัน อะไรที่รอคำตอบมานานกำลังจะปรากฏ อะไรที่ สร้างมาอย่าง เหนื่อยมากเลยท้อมากเลยกำลังจะเกิดชัยชนะเกิดขึ้นกับคุณ การสร้างการเริ่มต้นการฟื้นฟูกำลังจะเกิดขึ้น หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ตัดสินใจเดินทางหรือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับจ็อบพิเศษรับงานนั้นหรือมีบางสิ่งอย่างที่ กำลังจะถูก ผลักดันในเรื่องของ DY ที่ทำให้คุณ ตัดสินใจกับอะไรในชีวิต ของตัวเองอย่างชัดเจนในบางเรื่องนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เหมือนกับว่า คือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจในเรื่องของการตื่นรู้อะไรบางอย่างกับตัวเอง ก้าวเข้าสู่อะไรใหม่ๆในตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อ แสงสว่างหนทางใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ ตอนนี้และวินาทีนี้ด้วย อยู่ที่คุณรู้สึกว่าจะจัดการไหม จะเริ่มต้นไหม พร้อมไหม ถ้ารู้สึกว่ายังไม่พร้อม ยังไม่อยากทำอะไรเลย ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังจะเจอต่อไปนี้มันเป็นโอกาสที่ดีกว่า หยุดสะดุดยากเย็นเหนื่อยล้าท้อเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เพื่อได้รับโอกาสใหม่ๆ เพื่อได้รับชีวิตใหม่ที่คุ้มค่ากับการรอคอย แล้วก็ความภาคภูมิใจที่ดีกว่านั่นเองค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เพราะคุณรู้สึกได้ จงเชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณนะคะ Divine Feminine และ Divine Masculine เกิดขึ้น สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณกำลังคิด ที่เป็นไปไม่ได้ มันกำลังจะเป็นไปได้ มันกำลังจะเกิดขึ้น Divine ในตัวตนของคุณสื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุข ความ abundance มากๆเลย ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ นี่คือ Ten of Cups แล้วก็ Four of Pentacles แล้วก็ The High Priestess กำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังเกิดความ abundance ในชีวิตอย่างมากๆ ความ abundance ที่มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตแสงสว่างใหม่ๆในชีวิต การเติมเต็มของคุณมากๆ เพราะคุณตอนนี้คุณพร้อมแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกเหนื่อย มันจะรู้สึกขาดอะไรบางอย่างอะแต่คุณเติมเต็มตัวเองมากๆเลย คุณเป็นพลังงานในตัวเองที่คุณกำลังดึงดูดความ abundance เข้ามา ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้พร้อมหรือ perfect 100% แต่คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกแบบนั้น คุณจะได้พบเจอแบบนั้นที่มีค่าคู่ควรกับคุณมากๆเลย จง keep ความ abundance ของคุณ จง keep การเป็นตัวของคุณนะคะ จงเป็นคนที่แบบสร้างแต่สิ่งดีๆ สร้างแต่ความขอบคุณในตัวเอง แล้วก็สร้างแต่ผลงานดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วคุณจะพบเจอความ abundance ของคุณจริงๆ แสงสว่างสิ่งใหม่ๆ ความสุข ความสงบ แล้วก็ความ abundance จะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะการเงินจะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามา มีการเงินที่ฟู มีการเติมเต็มตัวเอง มีการจัดการอะไรที่ดี มีการเคลียร์ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเอง ในทิศทางที่ดีมากขึ้น อาจจะมีโอกาสได้กำลังตัดสินใจเรื่องของการเงินการงานอะไรใหม่ๆ โยกย้ายชีวิตอะไรใหม่ๆ และการตัดสินใจของคุณนั้นนะคะ เป็นการตัดสินใจที่คุณรู้สึกว่าหาทางออกในชีวิตที่ดีมากขึ้น มีการเงินการงานที่ดีมากขึ้น มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น สมบูรณ์แบบโดยที่มันยังขาดอยู่อะแต่ว่ามันสมบูรณ์แบบนั่นคือคุณเป็นคนที่ ค้นหาตัวตนของตัวเองเจอแล้วจริงๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่กำลังจะสื่อและสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้รับ และสิ่งที่กำลังจะเป็น คือมันเป็นพลังของ DY ที่ส่งพลังให้คุณได้รู้ว่าอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าไม่คาดคิดที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าเป็นไปไม่ได้ มันกำลังจะเป็นไป มันกำลังจะเกิดขึ้นนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะ ขอให้คุณเชื่อมั่น ในเสียงข้างในของคุณ ในสปิริตที่กำลังสื่อสารให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจต่อไปนี้จะนำพาให้คุณได้สร้างสรรค์ชีวิตของคุณสิ่งใหม่ๆเรื่องของการเงินแล้วก็ความ abundance ที่กำลังจะเกิดขึ้นในทุกๆด้าน แต่คุณกำลังเดินหน้าสู่สิ่งนั้น แล้วก็กำลังที่ได้เจออุปสรรคอะไรใหม่ๆแน่นอน และตอนนี้คุณกำลังเจอสิ่งอะไรอยู่ที่คุณจะต้องแบกรับไว้ แต่คุณกำลังได้พบความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ The World บอกเลยค่ะ คุณกำลังเจอสิ่งที่ไม่น่าเชื่อในเร็วๆนี้ การเดินทาง การเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลงชีวิต Nice Prince of Cups ค่ะ ว้าว นะคะ แล้วก็ Three of Wands นะคะ ไม่น่าเชื่อเลย ใครบางคนจะเข้ามาหาคุณ The Lovers ค่ะ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่สุดคือคุณกำลังได้เจอชีวิตใหม่ของคุณ ความอุดมสมบูรณ์ความ abundance ของชีวิตใหม่ของคุณ คุณรู้ไหมว่าอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณเชื่อนะ คุณเชื่อมากๆเลย คุณมีแรงมากๆ คุณมีแรงศรัทธามากๆเลย คุณเชื่อในสิ่งที่คุณจะได้พบเจอพบรักกับคนที่เป็นคู่แท้ของคุณจริงๆ คุณกำลังได้พบเจอการแต่งงานสร้างครอบครัว มีลูกมีบุตร หรือว่าได้ใช้ชีวิต ในบั้นปลายชีวิตกับใครบางคนที่เป็นความรักแท้ คุณเชื่อสิ่งนั้น คุณกำลังออกเดินทาง คุณกำลังไขว่คว้าหาสิ่งนั้น คุณกำลังได้พบเจอสิ่งนั้นนะคะ และสิ่งนั้นจะเข้ามาเป็นคนที่มีค่าคู่ควรกับคุณมากๆ แต่ถ้าคุณกำลังมองหาชีวิตที่อิสระเสรี การที่จะได้ทำธุรกิจทำการงานชีวิตใหม่ของตัวคุณเอง อยากเป็นคนโสดที่มีอิสรภาพในทุกๆด้าน อยากเป็นคนโสดที่มีความ abundance ความอุดมสมบูรณ์มากๆ คุณกำลังได้เป็น เพราะคุณกำลังวิ่งหาสิ่งนั้นอยู่ เพราะคุณกำลังเชื่อว่าคุณทำได้ เชื่อว่าคุณสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้ เชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า มีงานที่มากกว่า มีเงินที่เยอะมากขึ้น ปลดหนี้ปลดสิน สร้างบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่นะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรเก่าๆเดิมๆ ขายอันโน้นอันนี้เพื่อไปต่อเติมอะไรใหม่ๆ โยกย้ายสิ่งใหม่ๆ โยกย้ายการเดินทาง การเดินทางต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะได้ต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ หนึ่งในท่านในนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะย้ายไปอยู่ต่างประเทศ มีเกณฑ์ที่จะย้ายบ้าน ย้ายบ้านใหม่ เข้าสู่บ้านใหม่ มีรถใหม่ มีอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยกลับไป ตามกับ คู่สามีหรือว่าคนรักคู่รักนั่นเอง หรือว่าคุณกำลังได้พบเจอกับใครบางคนที่มาจากแดนไกล ทางไกลหรือว่าต่างชาติ หรือคนคนนี้คุณอาจจะเจอเขาในสถานที่บางสถานที่ก็ได้ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณได้เจอ หรือคุณได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วคุณได้พบเจอกับเขาคนนั้น เป็นพลังงานความรักครั้งใหม่ที่เป็น Prince of Cups คุณจะถูกเซอร์ไพรส์อย่างไม่น่าเชื่อเกี่ยวกับความรัก เพราะเป็น Prince of Cups นั่นหมายถึงว่า หนุ่มรูปงาม สาวรูปงามนะคะ ที่แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์มากๆ friendly ดูดีมีเสน่ห์แล้วก็โรแมนติกมากๆ คุณกำลังเจอความรักโรแมนติกอย่างไม่น่าเชื่อที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะเขามาพร้อมกับความเป็นฮีโร่ มาพร้อมกับความโรแมนติก มาพร้อมที่จะเดินหน้าลุยและจีบคุณอย่างโรแมนติกมากๆ อย่างที่คุณไม่เคยได้พบเจอมาก่อน เพราะเขาเป็นบุพเพสันนิวาสของคุณ The Lover Gemini นะคะ สัญชาตญาณของ ความรัก destiny บางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตกำลังนำพามาพบเจอกัน คุณกำลังได้เจอ เจ้าชายของคุณ คุณกำลังได้เจอเจ้าหญิงของคุณ คุณกำลังได้เจอความรักที่เป็นความมหัศจรรย์ คุณกำลังได้เจอชีวิตของคุณที่กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือพลังอันยิ่งใหญ่มากๆ เพราะเกณฑ์ของคุณมีเกณฑ์ให้ตัดสินใจ อยู่ที่คุณตัดสินใจ อยู่ที่คุณจะรับไหม อยู่ที่คุณจะเชื่อหรือเปล่า ถ้าคุณไม่เชื่อแน่นอนคุณไม่ไขว่คว้าสิ่งนั้นหรอก เพราะคุณจะอยู่กับ สิ่งเดิมๆที่เดิมๆ เพราะคุณไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ ฉันก็อยู่แบบนี้ละ นะคะ แต่คุณเชื่อ พอความเชื่อความศรัทธาเรามี เราจะไขว่คว้า เราจะวิ่งเข้าหาโอกาส เราจะเจอสิ่งใหม่ๆ เราจะออกไปใช้ชีวิตของเรา ความรักคือการออกไปใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ชีวิตของเราที่เรายังมีลมหายใจตอนนี้ ก็คือการออกไปใช้ชีวิตให้มีความสุข หาความสุข หาความสงบให้กับตัวตนของคุณ เพราะนี่คือ the world คุณกำลังได้มีชีวิตที่อิสระ freedom ทุกอย่าง freedom life freedom เรื่องของการเงิน freedom ในทุกๆเรื่อง ความว่า freedom มันอิสระเสรีหมดเลย แล้วมันเป็นความ abundance การเติบโต ทุกด้านทุกเรื่อง การเงินมีหลั่งไหลเข้ามานะคะ มีเงินเที่ยวรอบโลก มีเงินเที่ยว มีเงินที่จะทำนู่นทำนี่ มีเงินที่จะทำสวยกับตัวเอง มีเงินที่จะ support ตัวเอง แล้วก็มีเงินที่จะสร้างสิ่งอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง มีเงินที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น มีอะไรที่ flow มากขึ้น โดยที่เราจะมีความมั่งคั่งมากขึ้น ป้องกันความเสี่ยงในอนาคต ความมั่นคงไม่เพียงพอสำหรับบางท่าน อาจจะเพิ่มความมั่งคั่งในอนาคตต่อไป นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณและเร็วๆนี้ด้วย ไม่เกินปีนี้คุณมีเกณฑ์ได้ออกเดทกับคนใหม่ๆ คุณมีเกณฑ์ได้พบเจออะไรใหม่ๆ คุณมีเกณฑ์ได้ไขว่คว้าโอกาสใหม่ๆ สร้างอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทำธุรกิจใหม่ โยกย้ายขยับขยายสาขาอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้น Three of Wands เพราะว่าคุณมีความหวังในอนาคต อะไรบางอย่างกำลังเข้ามาหาคุณ เพราะคุณรอโอกาสบางอย่างอยู่ และถ้าคุณไม่ได้รอโอกาส แต่คุณวิ่งเข้าหาโอกาสเรื่อยๆ โอกาสบางโอกาสมันจะเข้ามาหาคุณหลายช่องทางมากๆเลย คุณอาจจะต้องตัดสินใจยากหน่อยนะคะ กับโอกาสที่กำลังเข้ามาหาคุณ คือพลังงานสวยงามมากๆเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ ไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เมื่อไหร่นะคะที่ Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine เกิดขึ้น The World เกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างที่กำลังพลิกผันเปลี่ยนแปลง จะทำให้คุณก้าวเข้าสู่อะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ จงเป็นตัวของคุณเอง เพราะคุณเป็นพลัง คุณเป็นสีสัน คุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเอง คุณกำลังมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีใหญ่มากๆ ในเรื่องของการเดินทางไกล คุณมีเกณฑ์ได้รับโชคดีในเรื่องของความรักจากคนแดนไกลทางไกล คุณกำลังเจอคนที่ถูกสเปค ถูกชะตาต้องตาต้องใจ เป็นหนุ่มรูปงามสาวรูปงามที่แต่งตัวเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากค่ะ เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความโรแมนติกมากๆ ถ้าคุณไม่เคยเจอความโรแมนติกเลย คุณจะได้พบเจอเขาคนนี้ เขาจะมาปลุกอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเป็น พรหมลิขิตนะคะ ที่ได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง ความร้อนรุ่มร้อนแรงในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และ โชคชะตา ก็เป็นสิ่งที่คุณฝืนไม่ได้เช่นกัน บางเรื่องคุณฝืนไม่ได้คุณจะได้เจอ และ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่คุณฝืนไม่ได้จะได้เจอนั้น เป็นสิ่งที่ไม่คาดฝัน และมันเกิดบูม Big Surprise เกิดขึ้นกับคุณมากๆ ในชีวิตทุกอย่าง Freedom Life ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเงินการงานที่กำลังเจริญรุ่งเรือง ความ abundance ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะตอนนี้ คุณเป็นสิ่งนั้นแล้ว คุณกำลังเดินหน้าเข้าสู่สิ่งนั้น คุณกำลังเดินหน้าเข้าสู่ความ abundance แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของโลกอันยิ่งใหญ่ The World การเงินที่เข้ามา การโยกย้ายสู่สิ่ง เดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆค่ะ perfect มากๆเลยนะคะ ทีนี้มันมีบางอย่างที่กำลังจะตอบคุณว่าอดใจรอหน่อย แล้วก็เข้มแข็งหน่อยนะกับสิ่งที่คุณจะได้เจอ เพราะไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ 7เหรียญการคิดการประมวลผลกับบางสิ่งอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่มีอะไรได้มาแล้ว คือไม่มีอะไรได้มาแบบรวดเร็วทันใจ ต้องใช้เวลาในช่วงนี้อดทนอดใจรอคิดแล้วก็ประมวลผลกับบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ความคุ้มค่าความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น การเงินที่กำลังหลั่งไหลเข้ามานะคะ ผลผลิตกำไรที่จะกำลังออกดอกออกผลในอนาคตในวันข้างหน้านั่นเอง เห็นไหมคะ คุณตั้งเป้าหมายไว้ คุณจะมีเกณฑ์ได้รับสิ่งนั้น ถ้าตอนนี้คุณฟื้นฟู คุณเดินหน้าลุยเต็มที่เลย ชีวิตเราคือการได้เรียนรู้การปรับปรุงการรับมือกับสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะทุกคนนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle Card สำหรับนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะบอก มันมีบางอย่างที่มีพลังมากๆในช่วงนี้นะคะ คือเรื่องบางเรื่องที่คุณกำลังได้เจอนั้นน่ะ เงินกำลังเข้ามาหาคุณ ความร่ำรวย ความมั่งคั่งกำลังเข้ามา คุณถามหาเงินแสน คุณได้เงินแสน คุณถามหาเงินล้าน คุณได้เงินล้าน คุณถามหาความมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะได้สิ่งนั้น เพราะคุณเชื่อคุณกำลังลงมือทำอยู่ใช่ไหมคะ คุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอนนะคะ ฮึบพลังขึ้นมา ได้มาจากสิ่งที่คุณสร้างลงมือทำ Marriage ค่ะ คุณถามหาความรักการแต่งงาน นี่คือความรักการแต่งงานการสร้างครอบครัวนะคะ Wedding ที่กำลังรอคุณอยู่ คุณถามหาชีวิตที่เป็นอิสระในเรื่องราวของความรัก ก็กำลังมาหาคุณเช่นกัน คุณกำลังถามหาอะไรอีก คุณกำลังพบเจอสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์มากๆเข้ามาในความสัมพันธ์ บอกเลยค่ะ คนนี้เป็นคนที่มีความ เขามีความเข้ม มีความเท่ ดูดีมีเสน่ห์ มีความมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเองมากๆ จริงจัง และก็จริงใจมากๆในความสัมพันธ์ คือเป็นคนที่แบบดุดัน มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นที่คุณชื่นชอบมากๆนะคะ สเปคตรงหัวใจ หรือเป็นผู้หญิงก็สวยมีเสน่ห์ดูตรงหัวใจนะคะ นั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นพลังงานที่ perfect มากๆ ไม่น่าเชื่อชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่น่าเชื่อที่กำลังจะเกิดขึ้น อยู่ที่คุณตัดสินใจในช่วงนี้ อยู่ที่คุณวางแผนอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ อยู่ที่คุณฮึบอดทนในช่วงนี้มากๆเลย ถ้าใครรู้สึกว่าท้อแท้ใจอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกำลังกาย กำลังใจ สุขภาพจิต สุขภาพใจ ขอให้แข็งแรงทุกๆท่านเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ